Or will you fucking fight back?
เอาไอ้เหี้ยพวกนี้ลืมเลย
เฮ้ย ระวังนะน่ะ ระวังเอาออกแล้วจะหนาวนะ กอดอุ่นให้ดีๆไม่ชอบ
โอ้ย
นี่พี่แบงค์มาดู cutscene อยู่เหรอ
พี่ดูเสร็จไปแล้ว
อ๋อดูเสร็จแล้ว
เห็นมันขึ้น quest อะไรบิสซาดบิสซาดก็เลยไปดูก่อนคิดว่าต้องเป็นไอ้ เนี่ย
อ๋อ ดาบปลาขาดอะไรเอ่ยกระดูก
พวกมึงตามกูไม่เลิกนะเนี่ยพวกมึงเนี่ย
ดาบคู่ปลานี่ยิ่งแล้วใหญ่อะ
นากาคุกะเวอร์ชันแช่แข็ง นากาคุกะตัวไหนวะเนี่ยนึกก่อน
นากาคุก้า
ไอ้ดำไงไอ้ดำอะ
อ๋อเออ ไอเหมียว
ไอ้ดำขนนุ่ม
ไอเหมียวคนนุ่ม
ดำขนนุ่ม
ดำคนนุ่ม แต่
เปลี่ยนเซตนะ
ที่ไอตัวที่โดนแช่แข็งมันไม่ใช่เพราะไอ ไอนี่ใช่ไหมมันบาโลเอ้ยไม่ใช่เพราะไอ อะไรวะ
ถ้าจำ
ไอ้นี่ละมั้ง
บาริออด
ไม่ผิดอ่ะจบ quest แล้วมันจะไปคุยกันแล้วมันจะบอกว่าบาริออตอ่ะไม่ได้มีความสามารถที่จะแช่แข็งไอ้พวกนี้ได้ต้องเป็นตัวอื่น
เออ ใช่ บาริออดมันทำไม่ได้ต้องเป็นไอ้นี่ไอวอลคาน่า
แล้ววอลข้างหน้าจะทำให้มันตกลงไปทำไม ถ้าตีนต่อไปถ้าจำไม่ผิดนะ
เปลี่ยนเพชรก่อน
ดุจังก็มึงเนี่ย อ้าวเงี้ยว
เข้า
Target engaged. Secure the area to allow for safe extraction.
มาแล้ว
อะไรนะ
เข้าแล้ว
สู้
อ๋อไม่ได้ตะโกนก็ช่วยด้วยเราไม่ต้องไปพี่เพราะว่า
มาสิโว้ย
ถ้าไปเราอาจจะเป็นความเสือกได้
ๆเออการไปเป็นความเสี่ยงแล้วมัน
เออเราอาจจะเสือกเข้าไปก็ได้
<laughs> บ้าเหรอ พวกมึงนี่คิดกันได้นะ
สู้ๆเกียวสู้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยทำไมร้องงั้นวะน่ะปกติพี่คิวไม่เคยร้องนี่หว่า
เปิดแผลรอเปิดแผลรอ
แล้วเปิดแผลรอเลยเปิดแผลรอเลยเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปแป๊บนึงครับ
กูไม่อยากเปิดหรอก
เฮ้ย แต่ใช้คำว่าอยากดิอยากมันไม่เกิดขึ้นหรอกมันต้องทำ
มันต้องทำเลย
อืม
โอ้ยจะตายแล้วไอ้เหี้ย
ผงเขียวอ่ะผงเขียวอ่ะ ได้พกไว้อ่ะผงเขียวอ่ะผงสีเขียวเขียวอ่ะ
วัสตินี่จักรจี้หัวใจ
จริงๆหนีมันมุดแคมป์แล้วก็ไปรอผมกับพี่แบงก์ก็ได้นะ จริงๆมันก็ไม่เจ็บมากหรอก
เฮ้ยมันต้องต่อสู้นักรบ
เออ นักรบมันต้องต่อจู้สิวะ
หนีอะไรอ่อนแอดูอ่อนแอ
ต่อสู้อะไรดูในไลฟ์นักรบวิ่งเติมยาอย่างเดียว
โอ้ยเหี้ยล่วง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  อุ้ยเกือบ
เอาละพวกคุณรออยู่ตรงนี้และผมจะไปคนเดียว
เอ้าทำไมกูเกาะมึงไม่ได้ล่ะ
ห้ามเกาะ
เป็นเหี้ยอะไรเกาะไม่ได้นะโอ้โหเหี้ยโดนอย่างแรง
แต้มเอาหินยิงนกแล้ว บินตามมาวิ่งมันช้า เอาหินยิงไอ้ค้างคาวอ่ะแล้วก็
ไอ้ข่าวข้างหน้าแล้วก็เกาะมา
อืม อืม
วันนี้มามึงอะ อุ้ย ตบกูแรงจังวะ
แรงดิ defense น้อยอ่ะ ยังไม่มีชุด high rank ใส่ใช่ไหมเฮ้ยไม่มีชุด
เออ
master ใช่ไหม
ไม่มี โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้
เฮ้ย
เอื้อมมือไปแล้วพี่คุณแม็กเอื้อมมือไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยนั่นมันอะไรนะ
ตะปบทีเดียวกูไปเลย
เฮ้ยไม่มี Uber สักตัวอ๋อนั่นไง Uber
เออ ตรงไหนก็เป็นอาวุธไปหมด
อ๋อ
เออ ติดจังวะ
เดี๋ยวผม
พี่ตบไปทีเดียวนะแตม
โอเคเดี๋ยวผม
โอ้ย
กำลัง Uber มาแล้วผมมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
จังหวะกวนตีนมาก
สุดจัดอะบอกเลย
tackle
โอ้โหเนินหันษา
เกาะไม่ได้อะ ยิงมัน
อืมเกาะไม่ได้เลยอะเกาะแบบเกาะหล่นเกาะหล่นเลยอะ
กูพยายามก่อแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ดิ้นพลาดเลยอะ
อ๋อโดนหางไฟกูเอ้
กูเกาะแบงค์กูเกาะปุ๊บพอกูล่วงอ่ะไอ้เหี้ยเกือบตายอ่ะ
ย
เห็นมันเหนื่อย โอ้โหถ้ามึงจะเหนื่อยแค่นี้นะมึงหลอกกูแบบแกล้งขยับไม่ได้ดีกว่า tackle
เอ้ยมาแล้ว
เอ้า ไอ้เหี้ยไม่มี ฮอตดิ้ง
อ่ะโกรธอ่ะโกรธโกรธมึงโกรธเหรอมึงโกรธเหรอฮะโกรธ
ลืมกินฮอตดิ้งฮะ
อะไรล่ะไอ้พวก นี่นี่
อุ้ยตรงนี้มีฟูเกิลวัจนาตไอ้เหี้ยเอ้ย
มันลงไปข้างล่างเหรอ
เออ
เฮ้ยมันน่าจะวอกันอยู่
ไม่วอไม่วออยู่ตัวเดียวอะ
อ้าวแล้วบอกมีเพื่อน
ไม่ฟูเกิล
แล้วบาริออนไปไหนเนี่ยเข้าถ้ำเหรอ
ไปไหนวะ กูก็เดินมาหาพวกมึงเนี่ย
มัน
อ้าวไม่มีอ่ะ
มา
แล้วมันไปไหนอะ
นี่ไงมันมานี่มันตามมามันทางยาวเนี่ย
อ๋อ ไม่เห็นอ่ะไม่มีรอย มีหลวงปู่เข็มไหม
มี
โอ้ยมันมาแล้ว โอ้ย วิหารซูแมน
จับไว้สักพักโอ้โห
เฮ้ยที่แคบนี้อันตรายพี่ผมว่า
กูเนี่ยอันตราย
เราขยับขยับหน่อยดีกว่า
กูจะไปสู้ตรงนู้นน่ะเออ
โอเคขยับมาตรงผม กว้างขึ้นหน่อย
อันตรายชิบหาย เออจับหน่อยดิ จับมันสิจับมันสิ
มันไม่ลงอ่ะ
ไอ้เหี้ย มึงทำไมไม่ลงวะ
มันไม่ลงอ่ะให้ทำไงอ่ะ
เออไอ้สัส
เอ อมึงกวนตีนกว่าจะลง
กูได้บัฟได้หน่อยไอ้เหี้ย
พี่ มันโอ้
โอ้โหโดนกูอีก
ขอบคุณครับทุกส่วนที่เป็นอาวุธ เฮ้ยเดินไปตกหลุม
เดินมาเดินมา
โอ้เฮ้ยล่วงได้ไงวะ
เดินมา
หางมันสะบัดมาถึงข้างหน้าเลยเหรอ
เดินมาสิวะ
มันอยู่บนหัวมึงด้วย
โอ้โหไม่เป็นไร
โอ้บินจัด
อ้าว
อะไรของมันวะ กวนตีนชิบหายเลยเขาคนนี้
โอ้โห
ก็เหลือหนึ่งอะนะ
ยากยากยากอยู่
เอาเรื่องเลยตัวเหี้ยเนี่ย
ทำชุดก่อนไหมพี่กิว
โดนแรงจริงอ่ะ
พวกพี่โดนแรงอยู่นะ ชุด master ยังไม่มีมันก็เจ็บหนักกว่าผมเยอะเลยอะ
แล้วมันไม่ลงหลุมด้วยนะ
มันไม่ลงผมวางไว้ตั้งนานแล้วก็ไม่ลง
เออ
ลงแล้ว
ไอ้เหี้ย
โอ้ไม่กวนหินหรอวะฟิตลงมา
แบงค์บัฟอยู่ตรงนี้
โอ้โหฟินก็บินทำอะไรไม่ได้
โอ้โหลอย ไอ้เหี้ยบัฟอยู่ในพายุมัน ไม่โดน
ไม่โดนหินด้วย
น่าจะได้อีกทีนึง
เพราะว่าไม่ได้ตบมันเลย
อืม
วุ่นวายหายตัวที่นี่
เอาไอ้เสานั้นหักเอาได้เฉย
ได้มันชนกับหินข้าง
ดียังได้ อืม ไอ้
ๆมันยังโกรธ
เนินละทีนี้ละเนิน
เหี้ย
ไปข้างล่างข้างล่างมีจุดยิงหินสองอัน
ละ ขอวางหน่อยครับ
Defense XXL
หลวงปู่เข็มเอาหลวงปู่เข็มมา
เอามาให้หมดมีเท่าไหร่เอามาให้หมด
ขอบัฟใหม่ก่อน
เดี๋ยวเหมือนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะไรสักอย่างเลยอะ
<laughs> ต้องให้มันเป็นกีตาร์ถึงจะสวยกว่านี้ ไปเลยอันนี้บัฟกู
ที่ว่า ที่ว่าเราตีมันไปเยอะไหม
เยอะนะ มันก็เยอะไม่ค่อยได้ตีว่ะมันอะไรก็ไม่รู้
อืม
เหี้ยเดิน
เลือดแม่ง 46,000อะ
โดดไปโดดมาเหี้ย
รอให้มันไปอยู่ใต้แมง
เลือดแม่ง เดี๋ยวชนให้เดี๋ยวชนให้ โอ้โหบินลูกแก้วนะมึงเนี่ย มันไม่นิ่งเลย
อุ้ยอุ้ยโดนหางเฉย
แต่มันจะหายโกรธ มันจะหายโกรธแล้ว ฟิต เออ ไม่ได้ตบนะ
ขี่
เอาขี่เหรอ่ะ
ขี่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 
เออผมล้อหัวให้
ล็อกหัวล็อกหัวเออ
ต้องทำให้มือมันแตกด้วยนะมันจะสไลด์ไม่ได้ เวลามันสไลด์มามันจะตก
คมกูหมดเร็วมากอะ
มีหินมีอะไรให้ใช้ไหมนะ อันนี้ข้างบนสองก้อนยังไม่ได้ใช้นี่
มันยังไม่มึนเลยมั้ง ใช่ไหม
หมดละ
ตาแดงแล้วว่ะ เออ
เอ๊ะลงหินอยู่